เด็กทุกช่วงวัยนม 1 ออนซ์กินอิ่ม 1 ชั่วโมง ใน 1 วันมี 24 ชั่วโมง ลูกก็จะต้องการนม 24 ออนซ์ต่อวันแบบนี้เป็นต้น อันนี้คือสูตรไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ไม่ต้องคิดให้ปวดหัว สูตรในการที่แบ่งน้ำนมให้ลูกของคุณกินนะคะ มี 3 สูตรดังนี้ ถ้าลูกของคุณเป็นทารกแรกเกิดจนถึง 1 เดือน ให้คุณเอาน้ำหนักตัวลูกที่เป็นกิโลกรัมมาคูณกับ 5 คุณจะได้ปริมาณน้ำนมต่อวันออกมาของคุณหนัก 3 โล คุณก็เอา 3 มาคูณ 5 3 5 15 อ้าว ลูกฉันต้องการนมวันละ 15 ออนซ์นี่ แต่ป้อนไปแล้วอะค่ะ 15 ออนซ์ต่อวันยังทำปากขมุบขมิบขอกินต่อ สามารถที่ให้เพิ่มได้อีกประมาณ 4 ออนซ์ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะแบ่งนมให้ลูกกิน 15 ถึง 19 ออนซ์ต่อวันแบบนี้เป็นต้น
ทารกแรกเกิดจนถึง 1 เดือน กระเพาะลูกยังไม่ได้ใหญ่มาก สามารถป้อนนมให้ลูกกินได้เฉลี่ยชั่วโมงละ 2-3 ออนซ์ทุก 2-3 ชั่วโมง
ถ้าลูกคุณอายุ 1 เดือนถึง 6 เดือน ให้คุณเอาน้ำหนักตัวลูกที่เป็นกิโลกรัมมาคูณกับ 4 จะได้ปริมาณน้ำนมต่อวันออกมา ยกตัวอย่างเช่นลูกของคุณนะคะหนัก 5 โล คุณก็เอา 5 นะคะ มาคูณ 4 ก็จะได้เท่าไหร่คะ 5 4 20 โอ้ป้อนไป 20 ออนซ์ยังทำปากขมุบขมิบยังคอดูดสามารถให้เพิ่มไปอีก 4 ออนซ์แบบนี้เป็นต้น
ทารก 1 เดือนจนถึง 4 เดือน กระเพาะขยายขึ้นมานิดนึง ให้นมลูกรอบละประมาณ 3-4 ออนซ์ทุก 3-4 ชั่วโมง ทารกที่อายุตั้งแต่ 4 เดือนจนถึง 6 เดือน กระเพาะลูกถางขึ้นมาและพร้อมในการที่จะกินข้าวตามวัยต่อ เราสามารถป้อนนมให้ลูกกินได้นะคะ รอบละประมาณ 4-5 ออนซ์ทุก 4-5 ชั่วโมงได้
ของคุณนะคะอายุ 6 เดือนจนถึง 1 ปี แต่ถ้า 6 เดือนแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่นมมันต้องบวกน้ำเข้าไปด้วยน้ำหนักตัวลูกที่เป็นกิโลกรัมคูณกับ 110 หารด้วย 30 จะได้เป็นปริมาณนมบวกน้ำต่อวันออกมา ยกตัวอย่างเช่นคุณคำนวณได้ 30 ออนซ์ต่อวัน คุณให้ลูกกินนมไปแล้ว 28 ออนซ์ต่อวัน เพราะฉะนั้นคุณก็จะแบ่งน้ำให้กับลูกของคุณกินประมาณ 2 ออนซ์ต่อวันแบบ
ทารกค่ะ 6 เดือนไปแล้วต้องกินอาหารเสริมตามวัยนะคะ ก็สามารถป้อนนมได้นะคะ รอบละประมาณ 4-6 ออนซ์ทุก 4-6 ชั่วโมงแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นคือทุกช่วงวัยต้องการนมเฉลี่ยเท่าไหร่คะ ชั่วโมงละ 1 ออนซ์ใน 1 วันมี 24 ชั่วโมง ต้องการนมเฉลี่ย 24 ออนซ์ต่อวันง่ายไหม โอ้โห